ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบกับเล็กซ่าพาจ๊วดอีกแล้วคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้ ได้อันนี้มาไหม กระหังพี่น้องเอาบ่แม่น สิพาพี่พาน้องมาเอาอั่นผักกระเดาต้นแซ่บ ต้นแซ่บต้นมันค่ะพี่น้องสิพาพี่พาน้องมาแม่นผักกระเดาเด้อบัดนี้ไป ไปหาลักผักกระเดาคนเฮา ระวังตกห้องน้ำเด้อตากล้อง อุ้ย ต้น ต้นนี้แซ่บๆค่ะต้นสะเดา เมื่อนี้ เล็กอยากกินมันผักอัน สะเดาน้ำปลาหวานพี่น้องก็เลย มาเก็บ สวัสดีได้กินพี่น้องเอ้ย แต่แต่คือ มันลงไหม เดี๋ยวนะ เล็กปีนเหรอคะ สัวสิได้กินอันหนึ่ง เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเขียนงานนี้งานนี้ ไม่ ไม่สิถึงวะล่ะพี่น้อง ตายตายตาย มาสั่นแท้ จ้ะมือมาสั่นแท้สงสงสัยบ่ได้กินข้าวเที่ยงพี่น้องยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงมือเลยสั่น แม่นสั่นอันอื่นเด้อค่ะเนี่ยสั่นสู่เด้ นี่อันนี้ยังอ่อนๆอยู่งานเนี่ย งานนี้ยังอ่อนๆอยู่ เล็กจะอันเอาแต่อันที่เฮาสิเอาไปลวกเนาะค่ะ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยบ่มีแดดเบิดมื้อมาเนี่ย แดดก็บ่มีค่ะมื้อนี้ ค่ะ ไปไปลวกเลยค่ะบัดนี้ เป็นปลาในที่ว่าอันที่ว่าเล็กว่าเพิ่นได้กันตัวใหญ่ๆเนาะค่ะกะ เนี่ยค่ะเล็กก็เอามาเฮ็ดเป็น เป็นปลาแดดเดียวค่ะลองเอามาซิมเบิ่งกับสะเดาหวานเฮาเนาะค่ะ มื้อนี้ได้ข้าวสวยฮ้อนๆค่ะพี่น้อง ได้ข้าวสวยฮ้อนๆมาเลยค่ะแล้วก็มีหอมพร้อม หิวข้าวแห้งค่ะมื้อนี้ หิวทุกมื้อบ่มีมื้อใดสิบ่หิว มาลองก่อนค่ะลอง ตัวเด็ดก่อนค่ะพี่น้อง ลองก่อน สะเดา ปลาดุกย่างค่ะ ขออนุญาตใส่ทั้งมือใส่ทั้งช้อนเลยค่ะมื้อนี้ น้ำปลาหวานพี่น้อง อืม คำใหญ่ๆเลยค่ะ อืม สะเดาบ่ขมค่ะพี่น้อง บ่ขมเลยค่ะ มีขมนิดๆ พอกินกับน้ำปลาหวานนี่แทบจะบ่มีรสชาติขมเลยค่ะ กับ กับสะเดาต้นนี้แซ่บแหน่เด้อค่ะสะเดาต้นนี้แซ่บเพิ่นสิบ่บ่ค่อยขมปานใดค่ะพี่น้องสิออกขมๆมันๆเนาะค่ะ จะออกขมมันๆปลา ปลาน้ำโขงแดดเดียวค่ะพี่น้อง พี่น้องมะละ ลองลองกินมะละกับน้ำปลาหวานมื้อค่ะ อืม แซ่บค่ะ ฝากกินเด้อค่ะ อันผักอันผักสะเดานะคะ กำลังเป็นหนาของเพิ่นพี่น้อง กำลังเป็นหนาผักสะเดา จะมีให้กินแค่ปีละครั้งเลยค่ะ อืมปลาน้ำโขงแดดเดียวพี่น้องปลาในแดดเดียวแซ่บคักค่ะ อืมคำบักใหญ่ หอมหอมนี่เล็กล้างมาแล้วเด้อค่ะ เล็กล้างแล้วก็ เล็กล้างเล็กกะสิอันเอามาปะไว้ให้มันสะเด็ดน้ำเนาะค่ะ อืม ค่ะค่ะเมนูนี่ เมนูสุขภาพพี่น้อง เมนูสุขภาพเด้อค่ะ ลอง อืม สะเดา ไปอัน ไปอันเก็บอันสะเดามือเดียวกับฝนตกย้อนค่ะ มะเขือก็อ่อนๆค่ะ ข้าวสวยอ่อนๆค่ะมื้อนี้ กินกับผัก อัน กินแกมกับผักสดเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็มีสะเดาลวกเบ้ย แซ่บคักค่ะ มะระ มะระก็อ่อนๆค่ะ ปลาดุกย่างค่ะ อืม เอาเล็ก เอาเอาพริกทอดนะคะ พริกทอดจะค้ำค่ะ ฝนตกค่ะพี่น้อง ตกแห้งแห้ง ทั้งตกทั้งหนาวพี่น้อง อากาศก็หนาวพร้อม อัน ตอนแรกเป็นตานอนม่วนเนาะค่ะ กิน กินเมนูนี้อะคิดฮอดสมัยแต่กี้เนาะค่ะ สมัยแต่กี้ตอนเป็นเด็กน้อย บ่กินเดะค่ะ เพิ่นสิตั๋วว่าจั่งใดก็บ่ยอมกินเดะสะเดาว่ามันขม มันบ่แซ่บแหมตอนยังน้อย ถ้าว่ามันขมก็คือบ่แซ่บเลยค่ะ แต่ว่า พอใหญ่มาเนี่ย กลับว่าแซ่บ หรือว่า หรือว่าเป็นนำอั่น หรือว่าเป็นนำเล็กเฒ่าแล้วอะ ก็เลย ก็เลยกินแซ่บเนาะค่ะ อืม แซ่บค่ะเดี๋ยวนี้ กินสะเดานี่ กินแกล้มคู่กับพวกอัน พวกอัน พวกป่นเนาะค่ะ พวกป่นกับพวกน้ำพริกนี่แซ่บคักค่ะ ตอนยังน้อยนี่ โอ้ย ยายเนาะค่ะ ยายเพิ่นนั่น ยายเพิ่นยั่วให้กิน ยายยั่ว อันยั่วให้กิน ยั่วแนวใดก็บ่กินค่ะพี่น้อง คันแม่นขมแล้วคือบ่กินเลยค่ะตอนยังน้อย บ่มัก ตั้งว่าใหญ่มาค่ะ กินเมนูนี้เทื่อใดอะคิดฮอดยายทุกเทื่อค่ะ ใส่พริกทอดไปเลยค่ะเม็ดนะ แต่ก่อน มะระเล็กก็บ่กินนะคะ แต่ก่อนมะระนี่เล็กไม่กินเลยค่ะ แต่ว่า พอได้กินแล้วพี่น้องพอได้กินแล้วติดใจค่ะ แต่ก่อนเล็กบ่บ่บ่กินเลยค่ะมะระแต่ว่าพอได้กินแล้วติดใจทุกมื้อนี้ขาดบ่ได้พี่น้องไปเห็นอยู่ไสนี่คือต้องได้ซื้อค่ะ เนาะมีแต่ผักแซ่บๆมะเขือก็มีแต่หน่วยอ่อนค่ะพี่น้อง สะออนคัก จักสิกินกินหมดทุกอย่างค่ะพี่น้องสรุปเอาไปมา อิ่มค่ะกินผักหมดไปเกือบกิโลนึง ค่ะอันคลิปนี้เล็กก็ฝากขอโทษขออภัยเด้อค่ะถ้าว่าเล็กกินบ่สุภาพเนาะค่ะในการกินมุมมามในการกินสวนลวดเด้อค่ะ ค่ะผู้ใดมักกะเล็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เล็กเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะค่ะมื้อนี้เล็กซ่าพาจ๊วดสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ